ค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในช่วง สิบห้านาทีสุดท้ายนะคะอาจารย์ทำท่าแบบ
ค่ะ
สมองดีวันนี้นะคะก็วันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนนะคะลัคนาอยู่มิถุนรูปงามใครจะปูนมีบุญโสภาดังพระฉัตรทันนั้นอยู่ในป่านางช้างโสภาห้อมล้อมแจจันนายโสอุดรยิงด้วยลูกศรได้งามมาพลันบุคคลเกิดมา ลัคนาอยู่นั่นเมียมากครามครันเป็นทุกข์รำคาญนะคะก็เป็นพระนิพนธ์ของกรมสมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรสนะคะวันนี้เราได้คุยเมื่อสักครู่ก็คุยถึงอิทธิพลของดาวพระ พุธซึ่งเป็นธนุลักษณ์แล้วนะคะแล้วก็ดาวพระราหูดาวพระเสาร์ตอนนี้อาจารย์ดารวรรณจะมีอะไรเสริมเกี่ยวกับดาวพระเสาร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่เล็งกับดาว
พระพุธแล้วก็พระอาทิตย์ด้วย
อ่า อ่าโอเคเป็นไงบ้างคะอาจารย์ตอนนี้
นะคะเอ่อเรียกว่าดาวชุดนี้ที่เล็งกันถือว่าให้คุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อพระเสาร์เล็งพระพุธ
ค่ะ ค่ะ
นะคะเรียกว่าเป็นคู่
สม
สมพลนะคะแล้วก็เล็งพระอาทิตย์นะคะเรียกว่าได้คู่ธาตุไฟ
อืม ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะจะคิดจะทำอะไรก็ถือว่าถึงแม้ว่าพระเสาร์จะโคจรพักถอยหลังอยู่แต่พระพุธเดินหน้าแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าการเจรจาติดต่อช่วงนี้นะคะคนลัคนาราศีมิถุนเนี่ยนะมีความสำเร็จเกิดขึ้นมีความน่าเชื่อถือ
ค่ะ ค่ะ
นะคะเล็งกับพระอาทิตย์เป็นคู่ธาตุก็มี
ค่ะ
คนนะคะเป็นคนในสังคมสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องคนใกล้ชิดด้วย
อ่า
นะเรียกว่า ดาวชุดนี้ให้คุณค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้น
ในช่วงนี้นะคะ
อ่าเรียกว่าเรียกว่าดีเมื่อวานเนี้ยวันที่หนึ่งก็ได้รับลาภไปแล้วแน่นอนเลยนะคะเนื่องจากดาวพระเสาร์กับดาวพระพุธคู่นี้ก็เรียกว่าคู่สมพล
ค่ะ
เสาร์มีกำลัง
ค่ะสิบ
พระพุธมีกำลัง
สิบเจ็ด
รวมกันแล้วได้ยี่สิบเจ็ดนะคะเพราะฉะนั้นดาวพระเสาร์เมื่อร่วมกับเมื่อเล็งกับดาวพระพุธนะคะก็จะได้โชคได้ลาภตามตำราบอกว่าเสาร์ถูกพระเคราะห์พุธ ดุจนั้นฉลกเห็นโชคลาภจะพูนเพ็ญและศัตรูจะอัปปรานะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านแบบเจอสิ่งดีๆยิ่งยิ่งขึ้นนะคะช่วงนี้
ค่ะ ช่วงนี้
เอ่อเนื่องจากดาวมาเล็งกันทำมุมทำได้คู่สมพันธ์
ได้คู่สมพลแล้วก็ได้คู่ธาตุนะคะ
ได้คู่ธาตุเรียกว่าขอให้ชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงปรับปรุงไปในทิศทางที่
ค่ะ ดีขึ้นนะคะ
เออเรื่อยๆยิ่งยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
นะคะอ่านี่คืออาจารย์มีอะไรเสริมอีกไหมคะ
ค่ะก็พระเสาร์จะอยู่ที่นะคะราศีกุมไปอีกสองปีครึ่งนะคะแต่เดี๋ยวมีการเดินหน้าถอยหลังอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมา
ค่ะ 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 ว่ากัน
ว่ากันอีกทีว่าเมื่อไหร่
เออเมื่อนะคะอ่าตอนนี้เราไปต่ออีกองค์เลยอาจารย์ดาวนี้คิดว่าดาวพระ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อเมื่อสักครู่เราได้คุยถึงอิทธิพลของดาวพระ ราหูซึ่งเป็นดาวบาปพระเคราะห์ดาวพระเสาร์ก็บาปพระเคราะห์ตอนนี้เรามาคุยกันถึงดาวสุภเคราะห์นะคะคือดาวพระฤหัสบดี
ค่ะ ค่ะ
ดาวพระฤหัสบดีเป็นดาวเป็นดาวปัญญาดาวคุณธรรม
ค่ะ ดาวศีลธรรม ดาวนักบวชนักกฎหมาย
อ่า
นะคะดาวอ่านักวิชาการ
ดาวนักวิชาการ
นักปราชญ์ราชบัณฑิตนะคะ
อ่า อ่า อ่าแล้วก็เป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์โคจรราศีละ
ค่ะ หนึ่งปี
สิบสอง ราศีก็
สิบสองปี
เพราะฉะนั้นดาวพระฤหัสบดีนะคะ ซึ่งท่านมีบ้านอยู่ที่ราศีธนูนะคะ ซึ่งเป็นภพปัตตนิ อาจารย์ปัตตนิน่าสนใจมาก แล้วก็อีกภพเรือนก็กัมมะ ปัตตนิกัมมะ ไปสถิตที่ราศีเมษ ซึ่งเป็นภพลาภะ ให้คุณยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ แสดงความยินดีด้วย
ค่ะ
คนลัคนาราศีมิถุนเนี่ยโชคดีนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยปีนี้ให้คุณนะคะ
ค่ะ
ดาวเจ้าเรือนปัตตนิไปสถิตภพลาภะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัตตนิเนี่ยคู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่ร่วมงานนะคะ
ค่ะ
คู่สัญญานะคะ ไปสถิตภพลาภะเนี่ยเขาเรียกว่าได้สิงหเกณฑ์
ค่ะ
นะ ให้โชคให้ลาภนะคะ คู่ค้าคู่สัญญา คู่ร่วมงาน เพื่อนฝูง คู่ครอง ให้โชคลาภแก่ท่านสนับสนุนส่งเสริมนะคะ
ค่ะ
ดาวพระพฤหัสบดีที่อยู่ลาภะนะคะ ยังได้มาตรฐานราชาโชค เพราะฉะนั้นเนี่ยได้โชคใหญ่นะ โชคใหญ่คู่ครองคู่หุ้นส่วนสนับสนุนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ภพลาภะนี่ถือว่าเป็นภพที่เรียกว่าสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีเรียกว่าได้รับโชคลาภแบบสบายๆ
ค่ะ เออ
นะคะ
ได้รับแบบ แบบนิ่งๆ อยู่เฉยๆ ก็ได้รับลาภเนื่องจากดาวพระฤหัสบดีได้มาตรฐานเป็นราชาโชค แล้วก็ได้เกณฑ์อะไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ตรงนี้ได้หนึ่ง
ได้
หนึ่งนะคะ สิงหเกณฑ์นะสิงหเกณฑ์ก็หมายถึงได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ
ค่ะ อ่า ค่ะ
นะ ก็เรียกว่าเป็นผู้นำ
ค่ะ
นะ ให้ ให้ออกหน้านะคะ
ค่ะ
ได้รับโอกาสดีๆนะคะ
แล้วก็ได้นระอุดมเกณฑ์
ได้นระอุดมเกณฑ์อีกนะคะ
เออ
พฤหัสอยู่ภพที่สิบเอ็ดของราศีนระ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
เรียกว่า
อ่า เรียกว่า
ให้คุณ
ให้คุณเป็นอย่างมาก อุดมเกณฑ์เนี่ยก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์
ค่ะ
นะคะมากล้นเหลือ
ความมากเออ
นะคะ
เหลือกินเหลือใช้
ใช่ค่ะ
อ่า ได้ลาภมาแบบปริมาณที่มาก
มากและเป็นอุดมเกณฑ์ที่ได้มาตรฐานดีอีกต่างหาก
อ่า ดีด้วย อ่าเรียกว่าได้หลายเด้งเลยนะคะ
นะคะ ใช่ค่ะ
ดาวพฤหัสบดีเมื่อสถิตที่ราศีเมษได้นระอุดมเกณฑ์ นระคือโสโรวุฒโธชีโวสุโกเล่าสัชชะธนุเคราเอา
ปัตตนิและลาภาลาภานะคะลาภะ
เออและ ลาภาคือลาภผลรายได้
อ่า
ความสำเร็จเรียกว่าตอนนี้ก็ท่านได้รับโชคลาภอย่างอิ่มเอมนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เมื่อวานได้ วันนี้ได้ เดี๋ยวอีกสักระยะเวลานี้ท่านก็จะได้ลาภมาเรื่อย
ได้ลาภจากปัตตนิผู้หลักผู้ใหญ่
ๆค่ะ อ่า
เกี่ยวกับ
ผู้มีความรู้
คนที่มีความรู้คนที่ช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ
และนะคะยังมาจากเจ้าเรือนกัมมะ
ค่ะ
กัมมะไปลาภะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่รองานอยู่
ค่ะ
ใครที่จะย้ายงาน
อืม
ใครที่จะออกจากงาน ถ้าเป็นช่วงเวลาที่ดาวพระพฤหัสบดีโดดเด่น
ค่ะ
นะคะ อยู่ในจุดที่ดีเนี่ยก็สามารถทำได้ไปที่ใหม่
ค่ะ อ่า
ก็เรียกว่าได้
ได้ดี
ได้ดีกว่า ได้เงินเดือนได้เขาเรียกว่าได้
เดิม อ่ามากกว่า
ได้รับการสนับสนุน แล้วก็ได้รับตำแหน่งที่ดีกว่าเดิม
อ่า
อย่างแน่นอนนะคะ
อ่า เรียกว่าได้รับผลประโยชน์ที่ดีกว่าเดิม ตำแหน่งที่ใหญ่กว่าเดิม ได้เงินมากกว่าเดิม
ได้เงินมากกว่าเดิม
อ่านะคะ แล้วก็ได้ผู้สนับสนุนหรือคนที่ให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์เนี่ยดีกว่าเดิม
ดีกว่าเดิมนะคะ
อ่าเรียกว่าให้ไปเลยนะคะ ช่วงนี้ถ้าอยากจะย้ายงาน อยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะปรับปรุง
ค่ะ
ไม่อยู่แล้วที่เก่าเนี่ยอ่า
ไม่อยู่แล้วแต่ท่านที่ไม่ย้าย
ค่ะ
นะ ก็จะได้รับการโปรโมทให้ขึ้นไปอีกได้โบนัสนะคะอะไรต่างๆได้รับการยกย่องนะคะ
อ่า อ่าเรียกว่าได้ อ่าได้รับการยกย่อง อ่าเชิดชูเกียรติ
ใช่ค่ะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ
อ่า อ่าเรียกว่าดีไม่ว่าจะไปหรืออยู่
ดีมาก ใช่ค่ะ
ก็ดีทั้งคู่นะคะดีทั้งสองอย่างนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เลือกเอาเองนะคะ
ค่ะ
ว่าจะอยู่ที่เดิมหรือจะไปที่ใหม่นะคะสองอย่างสรุปว่าสำหรับชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนก็ให้ผลดี
ให้ผลดีส่วนท่านที่ทำธุรกิจ
ค่ะ
นะคะ ก็เรียกว่าได้ออเดอร์ใหญ่ๆ จากผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
จาก
ค่ะ
ลูกค้าที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยช่วยเหลือสนับสนุนเรียกว่าได้บึ้มๆเลยนะคะอาจารย์นะคะ
อ่า เออบึ้มบึ้มเลยเนื่องจากดาวพฤหัสเนี่ยเป็นราชาโชคก็ได้มาแบบง่ายๆด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
ได้มาแบบเรียกว่านั่งอยู่สบายก็ได้มาแล้วค่ะนี่คืออิทธิพลของดาว
ค่ะ แต่ต้องเตือนอีกสักนิดนึงนะคะข้อเอ่อที่ว่าจะด้อยลงไปหน่อยนึงก็คือขณะนี้ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยก็โคจรพักถอยหลัง
พฤหัสบดี ค่ะ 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 ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาที่ผ่านมา
ค่ะ
นี่เองนะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ถึงวันที่นะคะ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ที่ช่วยเหลือสนับสนุนท่านอาจจะอ่อนกำลังลงสักนิด
ค่ะ อืม อืม
นะคะ แต่ว่าพักถอยหลังอยู่ที่ราศีเมษภพลาภะก็ยังเป็นภพที่ดี
บางทีผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านก็อาจจะจ้องมองดูทบทวนอยู่ว่าจะช่วยดีไม่ช่วยดีอาจารย์นะคะ
ทบทวนท่านอยู่นะคะ อ่านะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ได้อย่างแน่นอนนะคะ
เออนะคะ ค่ะนี่คืออิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนะคะอาจารย์เราไปต่อดาวพระมฤตยู
ค่ะ ค่ะ
มฤตยูทายภัยอาเพศ
ค่ะ ทายมฤตยูค่ะ
ยังไงบ้างคะอาจารย์มฤตยู
ค่ะ ค่ะ มฤตยูก็เป็นดาวแห่งบาปเคราะห์นะคะ
ค่ะ
เป็นดาวแห่งไม่คาดคิดไม่คาดฝัน สถิตภพใดเรือนใดเรือนนั้นต้องมีการเปลี่ยนแปลงแบบเกินต้านทาน
ค่ะ
นะคะ เป็นดาวแห่งภัยเชื้อโรคนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดาวแห่งความตาย แต่จุดที่ดีก็เป็นดาวแห่งนวัตกรรมใหม่ๆ
ค่ะ
สิ่งใหม่ๆนะคะ
ค่ะ เรียกว่าดาวสุดโต่ง
ค่ะ
ไม่เก่า
ไม่เก่า
แล้วก็ไม่ใหม่
ไม่ใหม่
ค่ะเรียกว่าเก่าๆใหม่ๆค่ะอาจารย์
เอ่อ เรียกว่าเก่ามาก
สุดโต่งเก่ามากใหม่มาก
สุดโต่ง ใหม่มากนะคะ
เออนะคะเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับของเก่าๆเกี่ยวกับเทพารักษ์ก็ได้
ค่ะ
พูดผีปีศาจวิญญาณเทพารักษ์นางไม้เกี่ยวกับนวัตกรรมเทคโนโลยีสิ่งใหม่ๆนะคะตอนนี้ก็ดาวพระมฤตยูซึ่งมาจากภพสุภะตอนนี้โคจรภพวินาศอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
วินาศสุภะมาวินาศยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ดาวเจ้าเรือนสุภะเป็นดาวมฤตยูนะคะบางครั้งเนี่ยการเปลี่ยนแปลงนะคะเอ่อ
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องวิถีชีวิตของท่านเนี่ยนะคะ ไปสถิตภพวินาศเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นภพปกปิด
ค่ะ
นะ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องวิถีชีวิตของท่านแบบที่ท่านไม่รู้เนื้อรู้ตัว
ค่ะ
นะคะ เรียกว่าไม่ชัดเจนนะในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
ดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ในเขาเรียกว่าในจุดที่โดนกักเก็บ
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นในเจ็ดปีนี้นะคะ ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ
ค่ะ
ก็ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องวิถีชีวิตของท่านและระมัดระวังในเรื่องสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่ให้ดี
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยดาวมฤตยูเนี่ยให้ผลแบบกระทันหันฉับพลันนะบางท่านเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะในช่วงเจ็ดปี
เรียกว่า ดาวมฤตยูให้ผลในทางรุนแรง เด็ดขาดเฉียบพลัน แล้วก็คาดไม่ถึง
ใช่ค่ะ
คาดไม่ถึงก็คือเข็มขัดสั้น
ค่ะ
<laughs> แต่คาดถึงก็เข็มขัดยาวนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้าน
ผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านวิถีชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว
อ่า อ่า
นะคะ
เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวัง
ภายในเจ็ดปีนะคะถึงเดือนกรกฎาคม
ค่ะ
สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะคนลัคนาราศีมิถุนเนี่ยในช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่ดาวมฤตยูเนี่ยจะย้ายเข้าทับลัคนาต้องดูแลระมัดระวังในเรื่องสุขภาพของตัวท่านเองให้ดีด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะขณะนี้เนี่ยมฤตยูเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่หลังลัคนาเนี่ยเบียนลัคนา
ค่ะ
นะคะก็เรียกว่าแอบ
ค่ะ
นะอาจจะเป็นภัยเชื้อโรคโรคซับซ้อนโรคอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะให้ท่านเนี่ยปรับปรุงเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงในเรื่องการกินการอยู่ของท่านให้ดีนะคะแล้วเดี๋ยวพอดาวพระมฤตยูเนี่ยโคจรทับลัคนานะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนั้น
ก็เรียกว่าเราเตรียมตัวเอาไว้แล้วเตรียมตัวไว้เตรียมตัวก่อนนะคะก็
ก่อน อ่า เมื่อเตรียมตัวไว้หนักกลายเป็นเบา เบาแล้วก็อาจจะไม่เกิดเลย
เบาแล้วจ้ะ ไม่เกิดเลยแต่
ค่ะ
เกินต้านทานของอิทธิพลดวงดาวแต่ถ้าเราทำไว้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ให้สร้างบุญสร้างกุศลเยอะๆทำบุญ
ใช่ค่ะ
ทำสิ่งดีงามเตรียมตัว
ค่ะ เตรียมตัวเตรียมตัวเอ่ออยากจะให้เตรียมนะคะตั้งแต่นะคะเมื่อดาวพฤหัสเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ เนิ่นๆ ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยดาวพฤหัสยังอยู่ในจุดที่ดีนะคะแต่จะดีไปถึงเมื่อไหร่
ค่ะ ค่ะ
นะดีไปถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะโคจรไปอยู่ภพวินาศ
เออ
นะคะแล้วก็ไปร่วมกับดาวพระ
มฤตยูเอ่อช่วงนั้นน่า
มฤตยูนะก็ไประมัดระวังในเรื่อง
น่าระมัดระวัง
อ่าสุขภาพของคู่ของ
น่าเป็นห่วง ค่ะ
ผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ตัวท่านเองด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ เรียกว่า ณ เวลานั้นค่อยมาว่ากันอีกทีเออนะคะอาจารย์
ค่อยมาว่ากันอีกทีนะคะ
แล้วก็ตอนนี้เราไปตอนที่ดาวพระศุกร์อาจารย์ ตอนนี้ดาวพระศุกร์น่าสนใจมาก
ค่ะ น่าสนใจนะคะ
พระศุกร์ในตอนนี้ยังไงบ้างอาจารย์ พระศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนปุตตะภพที่ห้า
ค่ะ
แล้วก็เจ้าเรือนวินาศภพที่สิบสองโคจรสถิต ภพกระดุมพระอาจารย์ตอนนี้
ค่ะอ่าพระศุกร์เองเนี่ยก็มีปัญหานะเนื่องจากโคจรวิปริตมานะคะอ่าใช่ค่ะตั้งแต่
ค่ะ ถอยหลัง
สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อตอนนี้เนี่ยเพิ่งพักข้ามราศีนะคะมาที่ราศีกรกฎอยู่ในเรือนกระดุมพระของคนลัคนาราศีมิถุนนะคะเมื่อวันที่
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรฐานเป็นราชาโชคนะคะเพราะฉะนั้นปุตตะมากระดุมพระเป็นราชาโชคเพราะฉะนั้นบุตรบริวารนะคะการเสี่ยงโชคลาภต่างๆนะคะเรียกว่าให้คุณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะถึงแม้ว่าจะโคจรถอยหลังอาจจะได้ช้าหน่อย
ค่ะ
นะคะและยังกุมกับพระเกศด้วยแล้วก็พระศุกร์เองมาจากเจ้าเรือนวินาศวินาศมากระดุมพระก็มีรายจ่ายด้วยเช่นกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็วุ่นวายในเรื่องการเงินการทองนะคะเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารของท่านในช่วงนี้แต่
ค่ะ
นะคะทำอะไรในช่วงนี้ลงทุนก็ได้เงินคืนด้วยค่ะเพียงแต่ว่าอาจจะช้าสักหน่อยนะคะอาจารย์
ค่ะ อืม เรียกว่าให้ผลดีมากกว่าผลเสีย
ให้ผลดีนะคะมากกว่าผลเสียมีจ่ายออกแต่ว่าก็มีรับเข้าด้วยนะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะ แล้วก็ดาวพระเกศอาจารย์ซึ่งมาร่วมกับดาวพระศุกร์ตอนนี้
ค่ะ
เราได้แบบ แบบมีอะไรดลจิตดลใจช่วยไหมคะ
เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ่าการเงินเนี่ยตอนนี้
นะคะเกี่ยวกับ ต่างประเทศเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะบางท่านอาจจะเดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ไกลๆนะคะก็ทำให้ได้รับโชครับลาภด้วยเช่นกันค่ะอาจารย์
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะ
อ่า นี่คืออิทธิพลของดาวพระศุกร์
และพระเกศแล้วก็วุ่นวายในเรื่องความรัก
และพระเกศ อ่า เรื่องความรัก เรื่องการเงิน
เรื่องการเงินนะคะ
เอ่อ เนี่ยวุ่นวายมากตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ความรักการเงินเรียกว่าโดดเด่นตอนนี้นะคะ
โดดเด่น
น่าสนใจเอ่อ
น่าสนใจ
นะคะ แล้วก็ได้มา เรียกว่าได้มาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยอาจารย์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยอะไรอีกอีกอีกวันวันกว่าๆเดี๋ยวดาวพระจันทร์เนี่ยก็จะเข้าภพลาภะ
ค่ะ ค่ะ เออยิ่งได้ลาภอีกนะคะอาจารย์
นะคะ ใช่ค่ะ
ค่ะ นี่คือ อ่า ดวงดาวที่ร้อยเรียงบนท้องฟ้าณวันนี้ แล้วก็ให้ผลอิทธิพลต่อชาวราศีมิถุน ลัคนาราศีมิถุน เวลาหมดแล้วก็หมดเวลาอาจารย์ เสียดายเรายังขาดอะไรไปไหมคะ
ค่ะ ดาวพระอังคาร
อังคารนิดนึงอาจารย์
ค่ะตอนนี้พระอังคารเป็นมหาจักรอยู่ที่ภพพันธุลาภะพันธุช่วงนี้ได้ลาภจากญาตินะคะแต่เหนื่อยหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อแล้วก็เอ่อเรียกว่ายังมาจากอริด้วยเพราะฉะนั้นซ่อมบ้านซ่อมรถด้วยค่ะช่วงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะก็จะดีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อาจารย์อวันก็ได้บอกไปแล้วว่าให้ซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็น เรียกว่าถูกโฉลกที่ดีนะคะเวลาหมดแล้วก็หมดเวลานะคะ
ถูกโฉลกนะคะ
วันนี้พวกเราทั้งสองอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์อู และก็ดิฉันดรวรรธิดาสงขาวก็ขอบคุณทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสารภูมิและทีมงานทุกท่านนะคะ ขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้ทุกท่านนะคะ และก็ขอกราบพระคุณท่านอาจารย์ดรปิญญูพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติที่โอกาสแก่พวกเราทั้งสองได้มาทำหน้าที่ในวันนี้นะคะ ก็วันนี้ก็พวกเราทั้งสองขออวยพรให้ทุกท่านที่ติดตามรายการนี้นะคะ โชคดีและมีความสุขนะคะ ร่ำรวยรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยก้าวหน้าพบเจอแต่สิ่งที่ดี พบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้าวันนี้พวกเราทั้งสองขอบคุณและสวัสดีค่ะ